สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงคำว่าอิทาดาคิมัส เวลาที่เราดูตามหนังใช่ไหมครับ ดูตามละครหรือคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาจะทานข้าวก็จะบอกว่าอิทาดาคิมัส แล้วก็ค่อยเริ่มทานอาหาร ภาษาไทยก็อาจจะประมาณว่าทานแล้วนะครับขออนุญาตทานนะครับ แล้วก็ค่อยทานอาหารไป นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าอิทาดาคิมัสมันก็ไม่ใช่แค่ ทานแล้วนะครับอะไรประมาณนั้นแค่นั้นนะ จริงๆมันมีความหมายซ่อนระหว่างบรรทัด จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความหมายซ่อนไว้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกัน คำว่าอิทาดาคิมัสคนสมัยโบราณเนี่ยเวลาที่เขามีการบูชาเทพเจ้าเทพเจ้านู่นเทพเจ้านี่เสร็จปุ๊บก็เอาของมาบูชา เวลาจะเอาของที่บูชามารับประทานเนี่ยก็จะพูดแบบนี้ก็คืออิทาดาคิมัสนะครับ ก็คือว่าเป็นการรับเป็นการทานจาก คนที่มี ลำดับที่สูงกว่า ก็คือเดิมทีก็คือประมาณแถวๆนี้ในยุคหลังๆก็คือจะเริ่มมาใช้ในเรื่องของตัวที่บอกว่า ก่อนรับประทานอาหาร อิตาดากิมัสแล้วก็เริ่มรับประทานอาหารกัน ก่อนทานอาหารแล้วก็อิตาดากิมัสที่ว่าเนี่ยนะครับ มันจะมีความหมายอยู่2นัยยะด้วยกัน อันแรกคือเป็นการขอบคุณนะครับ ขอบคุณในส่วนของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่เตรียมอาหารนะครับในการเตรียมอาหารต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้เรารับประทานกัน ครับก็สมัยโบราณนะ สมัยโบราณก็มันก็ไม่ได้มีพวก ตลาดสดอะไรเหมือนบ้านเรา มีซูเปอร์มาร์เก็ต มีอะไรขายพร้อมอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าสมัยโบราณเนี่ยถ้าเกิดเขาจะเตรียมอาหารขึ้นมาสักอย่างใช่ไหมครับ ทุกอย่างเขาต้องไปหามา ผักก็ต้องเกิดจากการปลูกมานะครับไปเก็บเกี่ยวมานะครับ เพื่อมาเป็นผัก หรือว่าถ้าเป็นเนื้อสัตว์นะครับก็ต้องไปจับเป็ดจับไก่เข้ามา เตรียมอาหารอาหารมันไม่ได้หาง่ายนะครับสมัยโบราณเนี่ย ก็ต้องมีการขนส่งจากระยะที่ไกลๆนู่นนี่นั่นไปเตรียมหาไปเสาะแสวงหานู่นนี่นั่นก็คือว่าเป็นการขอบคุณนะครับขอบคุณที่ ทุกๆคนนะครับที่มีการเตรียม นู่นนี่นั่นเนี่ยเพื่อให้เราได้รับประทานอาหารนั้นอันนี้เป็นความหมายโดยนัยยะที่1นะครับ ส่วนความหมายโดยนัยยะที่2ก็คือว่าเป็นการขอบคุณสิ่งที่เรารับประทานนั่นแหละนะไม่ว่าจะเป็นพืชผัก ไม่ว่าเป็นพืชผักหรือเป็นพวกสิ่งมีชีวิตต่างๆคือเราขอบคุณในสิ่งเหล่านั้น เราขอบคุณในสิ่งเหล่านั้นนะครับเขาถือว่านะครับถือว่าไม่ว่าจะเป็น พวกพืชผักเอ่ยนะครับหรือจะเป็นพวกสิ่งมีชีวิตเอ่ยนะครับหมูเห็ดเป็ดไก่เอ่ยต่างๆพวกนี้เนี่ย ล้วนเป็นสิ่งที่มีชีวิตทั้งสิ้น มีชีวิตคือเป็นอิโนจิแน่นอนละพวกหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยมีพืชมีชีวิตอยู่แล้วล่ะแล้วก็พวก พืชผักทั้งหลายมีชีวิตด้วยเช่นกันก็จะมีคำพูดประมาณแถวๆนี้ในการขอบคุณชีวิตของอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เสียสละชีวิตนะครับเพื่อให้ชีวิตของ ผู้กินหมายถึงเรานะครับดำรงอยู่เป็นการขอบคุณชีวิตที่เขาเสียสละเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่นะครับอย่างเช่นที่ต่างว่าเป็นปลาก็แล้วกันนะครับก็魚の命を私の命にさせていただきますก็คือว่าขอขอบคุณนะครับที่ปลาได้เสียสละชีวิตของปลาของท่าน เพื่อมาต่อชีวิตให้กับเรานะครับมาต่อชีวิตให้กับผมให้กับเรานะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาให้ความสำคัญนะครับก็กับสิ่งที่มีชีวิตต่างๆเพื่อให้เรามีชีวิตต่อรายการญี่ปุ่นก็เคยมีทำพวกคล้ายๆสารคดีอันนึง ที่บอกว่าเอาให้เด็กเลี้ยงปลาตาเดียวนะครับเลี้ยงไปตั้งแต่เล็กจนวันโตนะครับที่สุดท้ายมากินเนี่ยมันก็ คือเด็กบางคนเขาทำใจไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับว่า เป็นเพื่อนกันมาเขาดูแลกันมาตั้งแต่เล็กๆกันนะครับจนปลาเล็กๆจนมันโตเติบใหญ่ใช่ไหมเราก็ต้องเอาเขามากินบางคนก็เขาลงคะแนนกันเขาจะมีการลงคะแนนกันว่า มีการโหวตกันแบบว่าใครเห็นว่าควรเอาปลาตัวนี้มากิน หรือว่าใครเห็นว่า ควรปล่อยไปให้เป็นสัตว์เลี้ยงต่อนักเรียนบางคนก็รู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนเขาเป็นสัตว์เลี้ยงของเขานะครับโดนฆ่าบางทีก็ร้องไห้เลยนะ เขาก็ร้องไห้นะครับรู้สึกว่ามันไม่น่าเลยนะครับแล้วก็เวลาจะทำเป็นอาหารแล้วก็จะมากินเสร็จปุ๊บเขาก็รู้สึกยังมีความทำใจไม่ได้อยู่ก็มีเหมือนกันซึ่งบางคนก็ทำใจได้เขาให้ความสำคัญระดับนี้นะครับในเรื่องของว่าอิทาดาคิมัสนั้นบางทีเนี่ยเราใช้กันอย่าง ทั่วๆไปอาจจะประมาณว่าความหมายคือทานแล้วนะครับ ทานก่อนนะครับขอบคุณนะครับจริงๆแล้วเนี่ยความหมายมันก็คือมันลึกซึ้งมากกว่านั้นขอบคุณนะครับขอบคุณให้กับคนที่เตรียมอาหารนู่นนี่นั่นให้กับเรานะครับอีกทั้งยังขอบคุณในส่วนของชีวิตของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักหรือว่าเป็นพวกสิ่งมีชีวิตหมูเห็ดเป็ดไก่ต่างๆเราขอบคุณในชีวิตของท่าน ที่ท่านสละชีวิตของท่านเนี่ยเพื่อมาต่อชีวิตของเรานะครับถ้าเรารู้ความหมายของมันประมาณนี้นะเราเวลาเราพูดครั้งต่อไปที่อิทาดาคิมัสเนี่ย เราก็จะมีความซาบซึ้งมากขึ้นนะครับเข้าใจวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นมากขึ้นเราก็จะไม่ได้อิทาดาคิมัสกันอย่างแบบเรื่อยเปื่อยนะครับเราก็จะเข้าใจว่าอาหารที่ทำมาทั้งหลายเนี่ยเราควรจะต้องรับประทานกันอย่าง รู้คุณค่าเขานะครับ ไม่ทิ้งไม่ขว้างนะครับเขาอุตส่าห์สละชีวิตของเขามาแล้วนะครับเพื่อมาต่อชีวิตเรานะครับเราอย่าไปทิ้งขว้างชีวิตเขานะครับหรือเป็นพวกพืชผักอะไรต่างๆนะครับคนเตรียมอาหารชาวนาใช่ไหมบ้านเราก็จะมาคล้ายๆกันก็คือว่าชาวนา กินข้าวเหลือนะครับสงสารชาวนาบ้างเหรอนะครับชาวนาเราอุตส่าห์เตรียมข้าวปลูกพืชผักมาให้เราเนี่ยกินข้าวต้องกินให้หมด กินอาหารก็ต้องกินให้หมด เมืองไทยก็ประมาณนั้นแต่ว่าเราจะไม่มีการพูดเป็นแบบอิตาดากิมัสเราจะไม่มีวัฒนธรรมแบบนั้นนะครับแต่เรารู้แล้วล่ะญี่ปุ่นก็มีแบบนี้นะเวลาคราวต่อไปเวลาเราใช้นะครับก็ ใช้ด้วยความเข้าใจแล้วก็ลึกซึ้งกับตัวในภาษามากขึ้นนะครับโอเควันนี้ก็น่าจะประมาณแถวๆนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบ คลิปอะไรประมาณนี้นะครับช่วยกันกดไลค์นะครับกด subscribe ติดตามนะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ กับ เพื่อนๆเรานะครับก็อย่าลืมแชร์ออกไปนะให้เพื่อนๆเราเยอะๆนะครับก็จะได้เป็นความรู้นะครับกว้างขวางในวงกว้างต่อไปนะครับผมโอเควันนี้น่าจะประมาณแถวๆนี้แล้วก็เรามีอะไรเรามาเจอกันในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ